ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ได้ข่าวว่าเกมนี้กำลังมาแรง มีผีมาให้ปราบเยอะแยะเลยในเกมนี้ แต่ว่าการปราบเกมนี้ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นการแรปเป็นงานนี้เป็นงานที่เหมาะกับโซเจอร์มากเพราะว่าโซเจอร์นั้นแรปเก่งมากๆ เอาล่ะ สวัสดีน้องๆหนูๆคนดูด้วยนะจ๊ะพบกับโซเจอร์นะจ๊ะรอบนี้เออเฮฟวี่เขาไม่ได้มานะ รอบนี้โซเจอร์มาลุยเดี่ยวในเกม Friday Night Funkin' นะ <laughs> โอเคเราไม่รอเราเข้าไปก่อนเลย โซเจอร์จะเล่น story mode ละกันนะ โอเคโซเจอร์จะขออธิบายก่อนว่าโซเจอร์จะเล่นยังไง คลิปหนึ่งโซเจอร์จะเล่นเป็น week week ไปนะ หรือว่าถ้ามี mod เสริมเนี่ยโซเจอร์ก็จะหา mod มาเล่นเพิ่มนะ ถ้าน้องๆชอบอะถ้าน้องๆอยากให้โซเจอร์เล่นก็ช่วยกันกระทืบไลค์เยอะๆนะ เพราะว่าโซเจอร์จะได้รู้ว่าน้องๆจะอยากให้เล่นต่อโซเจอร์ก็จะได้ทำตอนต่อมาเรื่อยๆนะ คอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์แยกนะ เพราะว่าโซเจอร์อีกมาทำคนเดียวเป็นคอนเทนต์พิเศษนะจ๊ะ คลิปหนึ่งโซเจอร์จะเล่นเป็น week week นะ แล้วก็ระดับความยากโซเจอร์ก็จะไล่จาก easy normal ไป hard นะ ต่อคลิปนะจ๊ะ โอเค ตามนั้นเข้าใจกันนะ เราจะเริ่มจาก easy ก่อนละกันนะ <laughs> เอาล่ะผีตัวแรก โอเค เราเจอผีตัวแรกแล้ว ดูเหมือนจะเป็นแดคูล่าสินะ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นโซเจอร์เท่ไม่ไม่อยากโซเจอร์โซเจอร์เท่ขนาดนี้มาก่อน เออกดหมาก็กดผิดแล้ว ลืมว่ามันต้องลากนะ เออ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 แอะ เกมมันเบาเสียงไม่มีให้เบาเสียงอะเจอต้องเบาเองอะ ฉันจะปราบแกไอ้แดคูล่า ถ้าฉันแรปชนะแกแกจะต้องไปสู่สุคติแน่นอน เออ เออเออเออ เออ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  easy มันง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย แต่การจะปราบผีตัวนี้ได้เราต้องเล่นระดับความยากให้ครบทุกด่านแล้วก็ชนะด้วย ยาวๆไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โซเจอร์ด้วยนะจ๊ะในการแรปครั้งต่อต่อไปเชียร์โซเจอร์ด้วย แรปเก่งไม่เบานี่หนา อ่ะจบเพลงแรกแล้ว <coughs> เอ๊ะเพลงต่อไปมาว่ะ มัน easy อยู่ เออเออแอะเออเออแอะเอ้ยแล้วกระตุกแล้ววะ ให้ตายเถอะ วันนี้ วันนี้เฮฟวี่ เฮฟวี่ไม่ได้มานะวันนี้ เลยต้องมาแรปแรปด่าไอ้เจ้าแดคูล่าคนเดียว ฉันจะแรปด่าแล้วก็สวดแกไปด้วย เจ้าสัมภเวสี เอะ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  เอะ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  easy นะ แอะแอะโอโปแปะ แปะโปโปแปะ ง่ายจังเลยมียากกว่านี้ไหมครับมียากกว่านี้ไหมครับ อะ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 บะแบะดา โดเรสโต อะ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 ปุปุแปะปุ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 ชอบมากถอนฮุบ ปุปุแปะปุปุแปะโอโอแอะโอโอโอแอะแอะ ง่ายจังเลย ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ
Three, two, one, go!
โอ้ยมันเร็วขึ้นแล้วว่ะ เอาดีแฟนสาว น่าคงจะเป็นแฟนเราสินะ ขอยากๆเลยครับ ตาตา แอบง่าย แกโดนปราบแน่ง่ายๆขนาดนี้ เตอร์ตา มาเลยมาเลย easy ให้ตายอ่ะมันมันช้าจนฉันเริ่มง่วงแล้ว แอะ ฮ่าโหมด easy ผ่านไป มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นี่หนา โอเคเรามา ถึงระดับต่อไประดับ normal นะเราต้องเล่นให้ครบทุกระดับแล้วชนะถึงจะเป็นการปราบไอ้เจ้าแดคูล่าหนุ่มหล่อคนนี้ได้นะ อ่าลุยต่อมาเราจะมาเล่นเพลงซ้ำ สิ่งเดียวที่โซเจอร์กลัวในเกมนี้นั่นก็คือลิขสิทธิ์
Three, two, one.
ไม่มีหรอกเพลงมันปุ๊ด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 อะ เตโต โตแตตอตอ เอล โตเตตา เตตีโต อา อาเออ ง่ายจังเลย เออเออเอออา เอ อีอาเอ อา อีอา เอ อา โตสตาเอ อาเอออาเอ อาเอสโตสตาเอ แหมระดับ normal เพลงแรกดูเหมือนว่าระดับหนึ่งมันจะมีสามเพลงนะ เฮ้ยมันเร็วขึ้นเว้ย เร็วกว่าเก่านิดนึงแต่ก็ไม่พนามือโซเจอร์พวกนี้หรอก แกโดนปราบแน่ไดคุล่า ถ้าแกและแพ้ฉันแกตาย เตโตเตตา จับตัวเตตา ตะตัวเตตา เตเตเตเลเต เตเตตาตา ตาเตเตตาเตเตตาตาบรัสเตสาเออาเตเตตาเตตาตาตาบรัสเตสาเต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  ว่าไปเพลงมันก็สนุกดีนะเนี่ยโซเจอร์ไม่เคยมาแรปในเกมจริง เอโอเออาเอ ตะตัวเซตา เสียงฉันมันแหลมขนาดนี้เลยเนี่ย ปิดปุดปิดปุด เอเออะ เออะเตเตตาเตตาตาจะฟาสแกจะ มาเลยแตะตะตึกกระตึกแตะตึกตึกแตะตึกกระตึกแตะ easy นะ easy จังเลย ค้าง
Three, two,
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นมันเร็วขึ้นนะเนี่ยเอาแล้วไง แหมมาเลย ขอยากๆครับขอมันแบบมีอะไรยากกว่านี้ไหมครับ มาวะ เอ้ยเริ่มแล้วเริ่ม เอาแล้วไง แอะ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  อาสตาตา ซาลิตาสิตาตา เรเรเตอ เตราตา เอ้ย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 โอ้ย ไม่เป็นไรแต้มฉันยังนำแกอยู่ ชนะใสๆแน่นอน ตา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  ตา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  สิตาตา ซาลิตาสิตาตา เอ้ย สะดุดนิดหนึ่งสะดุดนิดหนึ่ง แอะ แหมระดับ normal โอ้ย easy เข้าสู่ระดับความยากระดับ hard ที่สุดกับแดคูราคนนี้ นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฉันกับแก เออเออ เออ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  ตอเตตา ตาเตตอ easy ตาเออ ตาเออเอ เล่นเพลงซ้ำไปซ้ำมาฟังให้ขี้แตกไปเลยคนดู แต่มันยากขึ้นนะ อาเออ แกโดนปราบแน่นอน แกจะเป็นคนแรกที่โดนโซเจอร์นักปราบสัมภเวสีปราบ โตสตาโอตาติสโตสตาโอ โอ๊ย เฮ้ยมันเอาจริงเลยตุกตุกแตะตุกกระตุกแตะ แกคงไม่อยากจะโดนปราบสินะ อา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  ตาโตตาตา ตาโปสเตตา ตาโปสเตตา เอ้ยกดพลาด ต่อให้เฉยแค่ต่อให้เอาจริงนี่บอกเลยว่าไม่พลาดสักปุ่มคนเดียว แต่ตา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  ตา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 แต่โตเจตา ตาโตเจตา ให้ตายเถอะเฮฟวี่น่าจะมาแลบกับฉันด้วยเนี่ยจะได้ช่วยกันปราบมันซะหน่อยฉันต้องมาออกเดียวใช้เดียวคนเดียว แอะอะแอะแอะอะแอะอะแอะอะฟอสแกซ่าเตเตเตเรเตเรเต เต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  ทอนพ่นน้ำลายมาแล้วถึงเวลาพ่นน้ำลาย โตโตแตะโต แห่โอ้มีมันมียากกว่านี้ไหมครับ easy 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 เพลงสุดท้ายและนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของฉันกับแก เตรียมตัวให้ดีไอ้เจ้าแดคูล่า ถึงเวลาตายแก โหง่ายจังเลย เออกดกดเลย แรปเก่งนี่นะ โอ้ย แต่ฉันก็ยังนำแกอยู่ดีแหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ๊ยชิบหายละเอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโซเจอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันเอาจริงนี่หว่า ตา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  ดา สิดาดา โอ้ย เฮ้ย โอ้ยสเลดติดคอ ตายตายตาย ยินดีด้วยแกถูกปราบแล้วไอ้เจ้าแดคูล่าเอาล่ะคนดูก็จบไปแล้วสำหรับการมาเล่นเกม Friday Night Funkin' คลิปแรกของโซเจอร์นะจ๊ะคลิปนี้โซเจอร์ได้ทำการปราบเออเออเจ้าสองพันสี่ตัวแรกได้แล้วใน week หนึ่งนะในระดับความยาก normal hard และ easy หมดทุกอันแล้วโซเจอร์ก็ผ่านมาได้หมดเลยเย้ อันล่ะคนดูถ้าอยากให้โซเจอร์เล่นอีกก็ช่วยกันฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกันเยอะๆเลยนะแล้วก็บอกกันด้วยว่าอยากให้โซเจอร์ไปปราบตัวไหนเพราะว่าเออดูเหมือนว่ามันจะมี mod อีกนะเป็น mod ตัวเสริมนะแล้วก็แบบคนที่เขาสร้างมาว่ามันแบบมีตัวอะไรเยอะแยะเลยเออแล้วก็เพลงนี่มันแตกต่างออกไปนะน้องๆอยากให้พี่ไปปราบตัวไหนก็บอกกันมาได้เยอะๆเลยนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะได้รู้ว่าโซเจอร์อยากจะให้ปราบต่อโซเจอร์ก็จะทำต่อมาเรื่อยๆเลยนะ เอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้โซเจอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอย่าลืมเข้ามาในกลุ่มด้วยนะกลุ่ม Discord อยู่ด้านล่างคลิปกลุ่มแฟนเพจเข้ามากันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย